สาวพรก็สิไปเที่ยงไปอีไปถ่ายคอนเทนต์เนาะ มาเบิ่งนำกันเลยว่าสิเป็นแนวใด สาวพรไปป่าบ่าวแม็กกับน้องใบข้าวเพราะว่าน้องใบข้าวเพิ่นนอน อ่า ตอนนี้สาวพรก็สิไป ไปถ่ายคอนเทนต์ ฝนตกสิเป็นแนวใดไปเบิ่งกันเลย ถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok เนาะ เพราะว่า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง TikTok ใหม่เนาะ อ่า สาวพรนี่เด้อสาวพรสร้างใหม่เพราะว่าช่องสี่แสนสาวพรบ่ได้ อ่า บ่ค่อยได้อะนะบ่ได้ก็เลยว่าสร้างช่องใหม่ มาเบิ่งนำกันเลยเด้อนี่ อันนี้ก็คือไร่นา สาวพรสิไปอ่าเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ สิไปหาป้าอีอยู่กะเถียงป้าอี มาเบิ่งนำกันเลยเด้อฝนกำลังตกตอนนี้กะอยู่บ้านสาวพร กำลังตก แห้งเลยล่ะแห้งมักคักเนาะ น้องใบข้าวก็นอนอย่างเดียว เพราะว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นไข้เด้อ แล้วก็เพิ่นเป็นไอ แต่ว่าสาวพรมื้อใดสาวพรไปเซโนสาวพรก็สิไปจอบเบิ่งอัน เอื้อยแน่ เอื้อยไปผ่าตัดเมื่อวานนี้ อันนี้คือ ทางหน้าบ่าวแม็กสาวพรเด้อทางเรือนบ่าวแม็กสาว ไปหาเฮ็ดคอนเทนต์ ตอนนี้กะ นี่ ธรรมชาติงาม ปิ่น ปิ่นไปเบื้องนี้ก็จะเป็น ไร่นาเด้อนี่ ธรรมชาติงามเนาะ มาเลยเด้อ มาเบิ่งนำกันกับสาวพร สิมาถ่ายคอนเทนต์ ฝนมัดเชือกเชือกมาเอื้อนเนาะ เชือกมาอยู่ตรง นี่ ทางลงนาบ่าวแม็กสาวพรนี่ ทางลงเฮือนนะ อ่า มันจะเป็นห้วยเป็นหนองเป็นคุ้ม เพราะว่า บ่ได้ถ่ายลง YouTube ตั้งแต่โดนบัดนี้ไปใช้สาวพรก็สิถ่ายลงเนาะ พอได้มีคลิปลง YouTube สิหันมาเฮ็ดดู ฮอดแล้วเนาะ ก็คือเถียงไปอีก